โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ สวัสดีครับ เดินเร็วแท้โอ้ยอายุ70กว่าแล้วเดินเอาเดินเอาเบาๆหน่อย มันอย่างนี้เหรอ อ๋อครับ ก็ขอสวัสดี FC ทุกท่านนะฮะเดี๋ยวมาติดตามนะฮะ น้องเขาพา พังโยไปอาบน้ำ นะครับไปอ้อมทางนู้นดิอ้อมทางนู้นทางนู้น ไปอาบน้ำนะครับท่านผู้ชมที่จริงแล้วน้องเขาจะพาไปอาบน้ำที่ เขาเรียกว่าอ่างเก็บน้ำนะครับ แต่เผอิญนะครับ จะมีคนมาเยี่ยมชมนะครับ ก็เลย ไม่ได้ไปนะครับกลัวไปแล้ว กลับมาค่ำนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามนะฮะตอนนี้ ก็ใช้วิธีการอาบน้ำก็เปิด น้ำก๊อกนะครับให้คุณยายได้อาบได้เล่นก่อนนะครับ เนาะ <laughs> ดูดน้ำช้างรุ่นนี้ดูดน้ำผ่านสายยางได้ด้วยนะฮะท่านผู้ชมว้า เป็นคุณยายที่ทันสมัยสุดๆนะครับ เฮ้ยโคตรเท่เลยนะครับ ดูดิท่านผู้ชมเดี๋ยวผมให้ดู นี่ฮะท่านผู้ชมดูดผ่านสายยางนะฮะ แต่อาจจะไม่ได้เก่งเหมือนช้างสมัยใหม่เนาะ นะครับแต่ควานก็ต้องประคองนะเดี๋ยวสายมันตกนะครับ เนี่ยเป็นเรื่องมหัศจรรย์นะฮะท่านผู้ชม นี่นะครับ ก็อาบน้ำอาบท่านะฮะให้สะอาดนะครับ เดี๋ยวจะมีแขกมาต้อนรับนะครับ เดี๋ยวจะมีแขกมา ก็ ต้องเป็นพนักงานต้อนรับอย่างนี้สิโอ้ยพูดผิดอีกแล้ว จับเองก็ได้นะฮะท่านผู้ชม เดินเร็วเนาะเดินเร็วไหม เร็วอ่ะ เป็นช้างที่คล่องแคล่วนี่ไม่ทันใจเอ้ากินเองเลยโอ้เก่งครับเก่งเก่ง นะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับว่าฉีดน้ำนะครับ ก็ให้ผิวหนังได้อมน้ำบ้างนะฮะท่านผู้ชมเพราะว่า แต่อยู่ตรงนี้ไม่ค่อย เป็นห่วงเรื่องผิวหนังนะครับท่านผู้ชมเพราะว่ามันเป็น ที่ที่มีร่มไม้เยอะนะครับร่มไม้เยอะ พื้นที่กว้างไหมที่เขาให้เลี้ยงเนี่ย ทั้งหมดเลย ข้างในเกาะนี้อย่างเดียวหรือว่าข้างนอก ทางนู้นนะทางบ่อขยะทางนู้นนะ พูดได้ป่ะโอ้ถ้าขยันเยอะแยะ นะครับ โอ้ยกินน้ำเก่งนะฮะท่านผู้ชมตั้งแต่เดินมานะครับนี่ยังไม่วางนะยังไม่วางนะ กี่นาทีแล้วเนี่ย ประมาณจะ3 นาทีแล้วนะครับ เรามาอัปเดตเกาะติดชีวิตแต่ละวันไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชม เพราะว่า อยากให้เห็นนะครับว่าหลังจากที่ ครอบครัวพวกเราไปรับมาแล้วนะครับ เราก็ไม่ได้ เอามาเขา มา เขา ไว้ให้ทนทุกข์ทรมานนะครับท่านผู้ชม ก็คือเราก็รับมาเลี้ยงดูเป็นอย่างดีนะครับ ก็เลี้ยงแบบ ธรรมชาตินิดหนึ่งเนาะ คือคุณลุงเนี่ย คุณลุงผมเนี่ยจะติดอารมณ์ตัวเอง คือสมัยก่อนกับสมัย รุ่นของลุงเนี่ย กับรุ่นของพ่อผมเนี่ย เขาจะชอบเลี้ยงแบบนี้นะครับ เขาจะ1ลดต้นทุนนะครับ2ก็คือ เขาเชื่อว่า อาหารที่การกินนะครับมันไม่มีสารเคมีตกค้างเนาะ นะครับ แล้วก็ การเลี้ยงแบบนี้มันเลี้ยงง่ายกว่านะ มันเลี้ยงง่ายกว่า แล้วก็ มัน ไม่รู้นะ เท่าที่ผมคุย กับ ลุงทั้งทุกๆคนที่เลี้ยงช้างนะเขาก็พูดเสียงเดียวกันว่า เลี้ยงแบบเนี้ย ช้างมันอยู่ง่ายกว่า แล้วก็ช้างไม่ค่อยดื้อนะครับ แต่ถ้าเลี้ยง แบบเอาใจเกินไปก็ช้างดื้อนะฮะเขาต้องดูนะฮะต้องดูจังหวะว่า เราต้อง ควรปฏิบัติกับช้างแบบไหนนะครับ เรื่องวินัยนี่สำคัญมากนะครับ เลี้ยงช้างนะครับ เรื่องวินัยเรื่องความรับผิดชอบนะครับ เรื่องการเอาใจใส่นะครับ ลุงนี่เขารู้นะ ถ้าช่วงที่ หน้าไหนนะที่ช้างจะกินกิ่งไม้กินใบไม้นะครับ หน้าไหนช้างจะกินอะไรนะครับ ช้างชอบอะไร ช่วงหน้านั้นเขาก็จะ ตอบสนองช้างนะครับ ก็พาไปเลี้ยง แล้วก็พาช้างใช้ชีวิตนะครับ ให้เข้ากับบรรยากาศความต้องการของช้างนะครับ นี่ผมกำลังศึกษานะครับกำลังศึกษากับแกนะฮะถึงว่าเราเลี้ยงช้างมาระยะหนึ่งก็ช่างนะครับ แต่ว่า มันต้องเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุดนะครับท่านผู้ชมพูดได้ตลอดนะครับว่า ไม่มีวันสิ้นสุดนะครับ ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชม ก็ดีนะครับ ดีพื้นที่ดีนะครับ ผมก็ ชอบนะฮะ สงสารพังโยนะครับ แล้วก็เลยมาติดตามนะครับท่านผู้ชม เพราะว่า ไม่รู้เป็นอะไรนะฮะ กลางคืนมาก็ <laughs> คิดนะครับว่าเอ๊ะจะทำยังไงจะเอาอะไรไปฝากนะฮะแต่กี้ไปสั่งกล้วยแล้วนะครับ ไม่มีนะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้น่าจะ ได้สัก นิดสักหน่อยนะฮะท่านผู้ชมไม่แน่ใจกล้วยสุกก็น่าจะได้สัก20 หวีนะครับ เดี๋ยวต้องดูเดินดูเจ้าอื่นนะครับ <laughs> แต่ที่สำคัญต้องดูทุนในกระเป๋าด้วย โอ้ย นะครับ ก็อยากบำรุงแกให้แบบ ฟื้นตัวเร็วๆนะฮะคือช้างที่เคลื่อนย้ายใหม่นะครับเขาก็จะเปลี่ยนพื้นที่กันอยู่ใหม่เนาะ บางทีเขาจะผวาเขากลัวเขาเกรงนะฮะท่านผู้ชม แล้วก็จะทำให้ร่างกายเขาจะ เขาเรียกว่าทรุดลงนะครับ ก็แล้วอยู่แล้วแต่ ตัวช้างนะครับว่าทรุดมากทรุดน้อยนะฮะท่านผู้ชม แต่ผมเห็นพังโยลักษณะนี้นะครับ ผมไม่ค่อยเป็นห่วงนะ แต่ว่าอยากให้ได้กินผลไม้นะครับไม่ได้ว่าอยากจะให้กินแต่หญ้าอย่างเดียวเนาะ นะครับ คือประโยชน์นะครับมันมีคนละแบบกันนะครับ เพราะเมื่อวันก่อนนี่เอามานะครับเมื่อวานก็เอามาประมาณ10กว่าหวีก็ประมาณ20หวีนะครับถ้ารวมๆนะครับ วันก่อนนู้นก็เอามาประมาณ เยอะอยู่นะเยอะอยู่ประมาณ30นะครับ30หวีคุณยายก็ จัดการเรียบร้อยเลยนะฮะ <laughs> โอ้ยคุณยาย น่ารักเนาะผมชอบนะ ช้างที่นิสัยเรียบร้อยนะ ไม่แปลกใจเลยนะครับที่หายไปนะสงสัยคุณยายเดิน <laughs> คือนิสัยดีมากอ่ะแล้วก็เดินตามเขาด้วยมั้ง <laughs> แต่คุณยายไม่ผิดนะฮะเขาเป็นสัตว์เนาะบางทีเขาก็ไม่ได้รู้หรอกฮะ แต่ก็ดีแล้วแหละที่ช้างนิสัยดีนะครับ มันจะเป็น เรื่องดีๆนะครับสำหรับคนเลี้ยงแล้วก็ควานก็ เอ้ยพูดผิดอีกแล้ว <laughs> เรื่องดีๆสำหรับตัวช้างเองแล้วก็เป็น สำหรับตัวควานนะครับไปไหนมาไหนก็จะเป็นที่รักนะครับของสังคมนะครับ เขาอยู่กับน้องขวัญเขาอยู่ด้วยกันได้ไหม
ได้พี่
ได้ปะ
ถ้ายืนกินอยู่ด้วยกันถูก
ผูกอยู่ด้วยกัน
ครับประมาณเวลา
โอ้ปรับสภาพเร็ว ว้าว
แรกๆก็กลัวอยู่
กลัวขวัญ
ต่างคนต่างกลัวกัน
<laughs> ก็กลัวฮะเดี๋ยวไปติดตามนะท่านผู้ชม นี่อันนี้ก็ ฉีดให้ผิวหนังอมน้ำก่อนเนาะไม่ถึงขั้นว่าขัด ผิวเหมือนพวกช้างวัยรุ่นนะเพราะว่า ผิวหนังอายุของผิวหนังมันคนละแบบกันนะครับ ต้องเลี้ยงช้างต้องดูสภาพช้างด้วยนะ ไม่ใช่ได้นับได้นับ เอาเขาเรียกว่า เอามาตรฐานเดียวใช้กับช้างทุกวัยนะครับไม่ใช่นะครับต้องดูด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะมี ผลข้างเคียงนะครับ เอาเดินกลับไปเองแล้วเนี่ยอยู่ไม่กี่วันเก่งแล้วนะครับ นี่ถูต้นไม้ไหม ไปไป ไป ผมก็สั่งได้นะ <laughs> ไปไป โอ้ดูเดินดิ ท่านผู้ชมเอ้ย นู่นนะน้องขวัญรอแล้วน้องขวัญอาบน้ำก่อนแล้วนะครับ เพ่เพ่เพ่มานี่ซ้ายซ้ายมาเอา นี่ฮะท่านผู้ชม เอ๊ะมาไม่กี่วันนะครับ รู้ดีรู้ดีรู้เขาเรียกว่าฉลาดมากครับดูนี่เดินกลับไป เข้าที่พักเองเลยนะครับ ดูไปหาน้องขวัญ เดี๋ยวเลยนะมานี่ มานี่แล้ว เลยแล้วเพ่เพ่มานี่มา มา ผมก็ติด คำศัพท์ทางเหนือมานะครับเพ่เพ่นะครับ ที่จริง ช้างที่มาจากใต้นะครับ มานี่มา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  โอ้ยเลยเบรกแตกเข้า โอ้ยเพ่เพ่เพ่
มานี่มา
มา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 เพ่เพ่ไม่รู้เรื่องครับท่านผู้ชม โอ้ยแกเป็นช้างที่ ทำอะไรรวดเร็วมากนะท่านผู้ชม
เร็ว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  มามา มา
มามามาเนี่ยถอยมาถอยมา
มาเออมา
มันมีเรื่องหนึ่งนะท่านผู้ชม
มามามา
มี FC ถามนะฮะหรือว่าท่านผู้ชมเข้ามาถามว่าทำไมต้องมัดนะฮะท่านผู้ชม ถ้าเราปล่อยเขาให้ไป เรื่อยเปื่อยนะฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวเกิดความเสียหายเนาะไม่ว่าจะทรัพย์สินเงินทองนะท่านผู้ชมแล้วก็เป็นอันตรายต่อท้องช้างนะครับเราก็ต้อง
มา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 
เอาโซ่เนี่ยไว้กำหนดขอบเขตนะฮะแต่เราไม่ได้เปรียบเทียบว่า มันทรมานเป็นอย่างใดนะท่านผู้ชมมันเป็นอุปกรณ์ที่เราใช้ดำรงชีวิตนะไม่ใช่เป็นอุปกรณ์ที่ไว้ทารุณกรรมสัตว์นะครับ ในความคิดของพวกเรานะฮะเพราะว่า เวลาช้างมีโซ่เส้นยาวๆนะฮะท่านผู้ชม เวลาเขาไปไหนมาไหนเนาะ เขาก็จะได้กินได้เปลี่ยนพื้นที่เรื่อยๆนะท่านผู้ชมนี่ ก็น้องขวัญนะฮะอยู่กับน้องขวัญ
อ้าว
<laughs> มาเลยเดี๋ยวไป เดี๋ยวขยับกินอิ่มแล้วดูกินน้ำตั้งนาน <laughs> น้องขวัญ ปรับสภาพง่ายนะครับนี่ฮะ ก็ไม่เหงานะฮะเดี๋ยวติดกันก็โอ้สบายเลยไปไหนมาไหนก็ เดินคู่กันนะครับ <laughs> เอาต้นกล้วยให้คุณยายกินนะฮะแต่น้องขวัญนี่ หยิบกินเองเลยนะครับเดี๋ยวนอกเรื่องนิดหนึ่งนะฮะน้องขวัญนี่เป็นช้างเก่าของคุณพ่อนะฮะ เป็นช้างที่ผมทำคลอดนะครับเชือกนี้ตอนเกิดมาตัวนิดเดียวนะฮะท่านผู้ชมตัวเล็กมากนะครับ ตัวเล็กจิ๋วมากเลยใช้คำว่าจิ๋วเลยนะครับ แต่แข็งแรงมากนะครับ ก็ตอนนี้น่าจะอายุประมาณ9 ปีแล้วนะเป็นลูกพลายเอกสิทธิ์นะครับกับพังอุทัยนะครับ แต่เป็นช้างที่เก่งนะครับ เก่งไม่ดื้อไม่สนนะฮะ เป็นช้างที่รูปร่างแข้งขาใหญ่นะครับ หนานะฮะลำตัวหนานะครับ เลี้ยงง่ายกินง่ายนอนง่ายนะครับ พ่อแกเสียดายมากๆนะฮะแต่ว่าด้วยความจำเป็นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ คุณลุงนะฮะก็คือพูดง่ายๆว่าพี่ขอน้องครับแกก็เลยโอเคนะครับท่านผู้ชม นี่ฮะ นี่ก็รอนะฮะรอแขกรอ มีคนมาเยี่ยมนะครับ ก็เป็นช่วงพักผ่อนยามเย็นนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม ก็ วันนี้เอาบรรยากาศมาฝากนะครับ โอเคครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับพังโยนะครับ ลุงวันแล้วก็ควาญแสบด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ